สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับคุณเดือน Channel อีกแล้วนะคะคุณเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมเพิ่มเติมคือฟักทองค่ะ วันนี้ Pa Duern จะมาทำฟักทองเชื่อมนะคะเพราะว่า ฟักทองในสวนอ่ะปีนี้ปลูกไว้อ่ะก็ได้หลายลูกเหมือนกันนะคะแต่ทีเนี้ยมันก็เลยต้องทำอะไรกินบ้างถ้าไม่ทำอะไรกินเดี๋ยวก็จะเน่าทิ้งเปล่าๆเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งหน้านี้มันก็เป็นฤดูหนาวของประเทศของประเทศเยอรมันค่ะพูดผิดค่ะ <laughs> ของประเทศเยอรมันค่ะมันก็ไปไหนไม่ได้ช่วงนี้ก็ฝนก็ตก อากาศก็แย่หนาวก็หนาวก็เลยออกไปไหนไม่ได้ก็เลยได้มีความคิดว่าเราก็มีฟักทองอยู่เนาะก็เลยจะมาทำฟักทองเชื่อมกันค่ะแล้วตาม Pa Duern ไปเลยนะคะว่า Pa Duern จะทำฟักทองเชื่อมยังไงและจะน่ากินไหมไปค่ะตามไปเลยค่ะ ค่ะฟักทอง Pa Duern ก็เอาไปฝานเป็นชิ้นๆให้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะฝานเสร็จแล้วเป็นชิ้นๆอย่างนี้แล้วแล้วนะคะแล้วก็เอาไปล้างสักหน่อยนะคะเอาไปล้างให้ทำความสะอาดให้เขายางเขาออกสักหน่อยนึงนะคะแล้วก็เอามาแช่น้ำปูนใสไว้ค่ะอย่างนี้เลยนะคะแช่ไว้สักพักนะคะถ้าค่ะถ้ามีเวลาก็เป็นชั่วโมงเลยก็ได้แต่ถ้าไม่มีเวลาก็สักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีนะคะเพราะว่าน้ำปูนใสเนี่ยจะทำให้ ฟักทองเราแข็งตัวค่ะเวลาเอาไปเชื่อมเขาจะได้ไม่เปื่อยเร็วนะคะ ค่ะ จ้าน้ำก็เริ่มจะร้อนแล้วนะคะเราก็เอาน้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายเนี่ยปริมาณอ่ะใส่น้อยใส่มากแล้วแต่ชอบเลยนะคะไม่ใช่ว่าจะต้องตามปริมาณนี้เป๊ะๆไม่ใช่นะคะถ้าใครชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อยถ้าใครชอบไม่หวาน ก็ น้อยๆหน่อยค่ะแค่นั้นแหละค่ะ แล้วจากนั้น Pa Duern ก็จะบีบน้ำมะนาวลงไปด้วยนะคะ เท่านี้พอค่ะ เกลือเราก็จะใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะคะ น้ำตาลละลายได้ที่แล้วค่ะ ก็จะใส่ฟักทองลงไปเลยเนาะ น้ำจะต้องท่วมฟักทองด้วยนะคะ เห็นไหมคะเขาก็จะเดือดปุดๆอย่างเงี้ยแต่อย่าใช้ไฟแรงนะคะเอาไฟอ่อนๆปานกลางค่ะปานกลางค่ะ เราก็จะปล่อยให้เขาเดือดปุดๆไปอย่างเงี้ยจนกว่าเขาจะสุกนะคะแล้วก็จนกว่าน้ำ ตาลเชื่อมจะเหนียวอะค่ะ ค่ะ นี่น้ำตาลเราก็เหนียวฟักทองเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะเราก็จะให้เหลืองให้เหนียวประมาณนี้แหละนะคะเนี่ยเวลาน้ำตาลเขาเห็นไหมคะเดี๋ยวเขาก็จะย้อยสวยเป็นมันเลยนะคะนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะนี่ ทีนี้เราก็จะเอา มาพักไว้ให้เย็นหน่อยหนึ่งเราก็จะเริ่มทำน้ำกะทิสำหรับราดกันเลยนะคะ ค่ะ ป้าเดือนก็จะใช้น้ำกะทิกระป๋องนะคะนี่ค่ะน้ำกะทิ โคโคนัทมิ้นค่ะ ใส่หมดทั้งกระป๋องนี้เลยค่ะป้าเดือนจะใช้ทั้งหมดนี้เลย ตักออกให้หมดเลยนะคะ ข้างในนี้ ค่ะ เราจะเคี่ยวให้กะทิแตกมันไม่แตกมันนะคะให้ละลายตัวค่ะ เพราะกะทิเขาข้นอยู่แล้วเนี่ยค่ะ กะทิของยี่ห้อนี้เราไม่ต้องไปใส่แป้งหรือว่าใส่อะไรได้เลยเลยนะคะ นี่ ค่ะฟักทองเชื่อมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปนี้ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะเราจะราดน้ำกะทิลงไปนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะเรามาเสิร์ฟฟักทองเชื่อมกันเลยนะคะ ก็สวัสดีอีกครั้งนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็วันนี้ ก็นานแล้วเนาะเดือนไม่ค่อยได้ออกคลิปหลังๆมานี้ตั้งแต่ไปเข้าโรงพยาบาลมาแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่บ้านก็พักรักษาตัวก็ ไม่ค่อยได้ออกคลิปมาเท่าไหร่นะคะตอนนี้ก็เลยคิดว่าอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรพอดีมีฟักทองที่ปลูกเอาไว้หลังบ้านนะคะก็พอดี ก็ได้เก็บมาหลายลูกอยู่เหมือนกันแล้วทีนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรก็คิดว่าอยู่บ้านก็เลยเอามาทำฟักทองเชื่อมค่ะเป็นไงคะ เป็นไงคะหน้าตา <laughs> ก็จะเอามาทำฟักทองเชื่อมแล้วก็จะมาเอ่อเป็นคลิปทักทายด้วยอะนะคะเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานเนาะ <laughs> ก็เลยอยากจะมาพูดคุยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะคะช่วงหลังๆมาเนี่ยก็แต่ว่า ก็ไม่มีอะไรจะคุยมากมายนะคะก็อยากจะทักทายมากกว่าค่ะเพราะว่าตอนเนี้ย ประเทศเยอรมันเราก็ยังไงนะคะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูเอ่อเปลี่ยนฤดูค่ะอยู่ระหว่างช่วง เปลี่ยนฤดูค่ะตอนนี้กำลังจากหน้าร้อนจะเข้าไปหน้าหนาวแล้วนะคะแล้วทีนี้ก็ เอ่อฝนก็ตกช่วงนี้ฝนตกเยอะมากเลยแล้วก็ไปไหนก็ลำบาก เอ่อถ้าจะจะพาลำบากนะมันก็คงไม่ลำบากนะคะก็ไปได้แต่ทีนี้ฝนมันตกก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครอยากจะไปไหนกันเนาะก็เลยอยากจะอยู่บ้านกันนะเป็นส่วนมากค่ะก็เลย ทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกว่าพูดง่ายๆคือทำอะไรไม่ค่อยสะดวกนะคะ ชิมก่อนค่ะ อืม อร่อยค่ะ หวานมัน มันจากฟักทองด้วยนะคะ มันจากฟักทองเองด้วยอ่ะเขาเนื้อแน่นมากเลยฟักทองเนื้อเขาแน่นแล้วก็เหนียว เหนียวหนึบเลยค่ะอร่อยค่ะอร่อยมากค่ะ สำหรับคนชอบกินหวานนะคะ ก็จะคิดว่าหืมเป็นอาหารที่อร่อยแต่สำหรับคนไม่ชอบกินหวานก็จะบอกว่าอุ้ยมัน โน่นนี่นั่นเนาะแต่ เดือนกินได้ค่ะ <laughs> เดือนกินได้ทั้งอาหารหวานทั้งอาหารคาวนะคะ แต่หวานก็ไม่หวานเยอะนะคะเพราะเดือนก็ไม่ชอบหวานเยอะค่ะต้องดูแลสุขภาพเรื่องน้ำตาลด้วยค่ะเพราะเดือนไม่มีน้ำตาลนะคะเดือนไม่ได้เป็นน้ำตาลแต่ไม่อยากจะให้เป็นค่ะ <laughs> มาค่ะมากินฟักทองเชื่อมด้วยกันค่ะ อืมเดือนก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้เดือนตลอดมาที่กดไลค์กดแชร์ให้เดือนมาแล้วก็ที่คนไหนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เดือนแล้วก็ขอให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะคะไม่ใช่กดวันนี้พรุ่งนี้กดทิ้งค่ะ <laughs> แล้วก็ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะไม่ว่าใครนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้กับเดือนและกดติดตามให้เดือนน่ะเดือนจะกลับไปทำให้กลับกดติดตามกลับคืนให้ทุกคนนะคะขอให้เป็นกำลังใจกันไปนานๆนะคะอย่าทิ้งกันนะคะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้กับ เดือนเสมอมานะคะขอบคุณทุกๆคนและขอบคุณทุกๆไลค์ทุกแชร์ค่ะขอบคุณค่ะ